ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าฐานสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง การพิจารณา เนืองเนือง การพิจารณาถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอย่างแน่นอน ทุกรูปทุกนามทุกคน ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ฐานะห้าประการนี้สตรีบุรุษคฤหัสถ์ หรือแม้กระทั่งบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆอย่างนี้ว่าคือหนึ่ง เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้สอง เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ สามเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สี่เราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นห้า เรามีกรรมเป็นของตน ผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ ไม่ว่าจะดี หรือชั่วก็ตาม ย่อมจะได้รับผลของการกระทำนั้น ข้อความเหล่านี้ก็มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่ห้าสิบเจ็ดหน้าที่เก้าสิบเก้าพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราหรือว่าแม้กระทั่งใครๆก็ตามคนรอบข้างคนที่เป็นที่รักหรือไม่เป็นที่รัก ที่สุดแล้วรูปนามขันธ์ห้าของเราที่ถือคอมันก็จะเป็นอย่างนี้ เกิดมาเป็นวันก็นับว่าจะแก่ไปทุกวัน แล้วก็มีความแก่เป็นธรรมดา ส่วนคนที่ยังอายุน้อยก็ยังกระโดดโลดเต้นยังสนุกสนานเฮฮา แต่ว่าเมื่อล่วงวัยผ่านไป ความแก่คืบคลานเข้ามาก็จะรู้รสของความแก่เพราะทุกคนต้องแก่ ความเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่ออายุอานามมากขึ้นทุกคนก็เป็น โรคภัยไข้เจ็บกันทั้งนั้นไม่มียกเว้น เราก็ดูคนรอบข้างเรา ยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่โรคภัยไข้เจ็บก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น พอมีโรคภัยไข้เจ็บและความตายก็ปรากฏ อยู่ตลอดเวลา เราไปดูวัดทุกวัด ศาลาทุกศาลา มีแต่ศพสวดกันทุกวัน สักวันหนึ่งก็จะถึงคิวเราบ้าง เราจะต้องพัดพรากสิ่งที่รักที่ที่พอใจไม่ว่าคนหรือวัตถุสิ่งของเราก็ต้องจากอยู่ดีแล้วก็ที่สุดเราทำกรรมดีก็ได้รับผลดีกรรมทำกรรมชั่วก็ได้รับกรรมชั่วฉะนั้นเราควรจะทำแต่กรรมดีเพื่อรับผลของความดีนั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเจริญพร